อาจารย์ครับและความจำเป็นของการที่วัดอะต้องหาเงินเข้าวัดเดี๋ยวก็ต้องมีงานวัดเดี๋ยวก็ต้องมีสมโภชนู่นสมโภชนี่เดี๋ยวก็ต้องมีโครงการนั้นโครงการนี้ให้ประชาชนน่ะบริจาคอยู่ตลอดเวลาวัดจำเป็นต้องหาเงินขนาดนั้นเหรอครับอาจารย์
ครับก็แล้วแต่นโยบายของวัดนะครับว่า จะไปในเวนั้นไหมอ่ะผมยกตัวอย่างเพื่อนพระรูปหนึ่งที่เป็นพระลูกวัดก็มีเจ้าวาดก็จะงงว่าเจ้าวาดสร้างนั่นสร้างนี่ต้องหาเงินต้องมากฐินผ้าป่าบอกบุญญาติโยมทำไมไม่ไปแจกทุนนักเรียนเลยทำไมไม่ให้ลูกพระลูกเณรเลยเรียนบาลีเรียนนักธรรมนั่งสมาธิปฏิบัติธรรมเผยแผ่ธรรมะน่าจะพอแล้ว ถึงวันหนึ่งเจ้าวาดมรณภาพครับท่านขึ้นมาเป็นเจ้าวาดแทน ก็นิมนต์ผมไปเทศนี่แหละ ก็ได้นั่งคุยกันว่า รู้แล้วทำไมหลวงพ่อต้องสร้างนั่นสร้างนี่อย่างเงี้ย พอเป็นเจ้าวาดได้สักเดือน2เดือนอย่างเงี้ยครับ ก็จะมีโยมมาถามแล้วว่าจะไม่สร้างอันนั้นหน่อยเหรอ จะไม่พัฒนาวัดหน่อยเหรอ ก็เริ่มอยู่ไม่ได้ความคิดที่ว่าจะแบบก็ให้ทุนนักเรียน ส่งเสริมเรียนนักธรรมบาลี หรือจะปริยัติสายสามัญม.1 ถึงม.6 เอาเด็กๆมาได้มาบวชเพิ่มจำนวนเณรจำนวนพระ หรือไปทางสายปฏิบัติเผยแผ่ ไม่พอซะแล้วอันนี้คือ ในเวนี้นะครับอันนี้ข้อมูลที่เคยเป็นพระแล้วไปเจอมาแต่ทีนี้ จริงๆไม่จำเป็นต้องขนาดนั้นนะครับ เราก็ต้องนิยมยกตัวอย่างหลวงพ่อพุทธทาสนะครับเพราะรู้สึกว่าเป็นพระที่บริสุทธิ์ผุดผ่อง เป็นสวนโมกข์นะครับสวนแห่งความหลุดพ้นด้วย โบสถ์ธรรมชาตินะครับมีแค่ก้อนหินมาวางเป็น เสมาว่าเขตแดนนี้เป็นโบสถ์ธรรมชาติต้นไม้ ซึ่งก็เหมือนย้อนไปสมัยพุทธกาลอะไรเงี้ย ซึ่งจริงๆเท่านั้นได้ไหมได้นะครับได้เลยล่ะ วัดสบายเลยล่ะพระสบายเลย ล่าสุดพระเพื่อนผมอย่างนี้นะครับสร้างพระใหญ่อย่างเงี้ยจริงๆก็เป็นหลักร้อยล้านถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยนะฮะดูจากสายตาท่านเหนื่อย แต่ถ้าถามว่าท่านสร้างทำไมก็ เป็นเหมือนที่เคยพูดนะครับว่าคนจิตใจยิ่งใหญ่สร้างสิ่งยิ่งใหญ่คนจิตใจปราณีตสร้างสิ่งปราณีต ผู้ที่สร้างพระปฐมเจดีย์3ชั้นนั้นนะครับตั้งแต่เป็นบาทคว่ำเป็นระฆังคว่ำจนมาองค์ปัจจุบันองค์ที่3ครอบกันอยู่เนี่ย เราก็ยังไปไหว้กันอยู่ เมื่อมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในนั้นอีกทีหนึ่งเนี่ยก็จะเลี้ยงทั้งวัดได้ เลี้ยงทั้งหมู่บ้านตำบลอำเภอบางทีแม้กระทั่งจังหวัดได้ ความหมายของการสร้างอะไรเหล่านี้มุมหนึ่งที่ท่านเจตนาดีนะครับท่านก็จะสร้างเพื่อ วันหนึ่งวันใดที่ท่านไม่อยู่แล้ว สิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้ที่ท่านมองเป็นมุมนี้นะครับเอามุมนี้ก่อนนะฮะ พระใหญ่เจดีย์ใหญ่ โบสถ์ใหญ่ หอระฆังใหญ่อะไรก็แล้วแต่ละประเทศไทยเราจะมีอะไรใหญ่ๆเยอะ ก็สร้างเพื่อที่จะ อาจจะเป็นหนึ่งประวัติศาสตร์ชีวิตท่านด้วยท่านอยากสร้างเลยถ้าพูดมุมแบบแคบๆถ้ามุมกว้างเป็นคนดีเลยก็คือก็เพื่อที่จะ หล่อเลี้ยงตรงนี้สูงกว่านั้นถวายเป็นพุทธบูชาซึ่งถามว่าพระพุทธเจ้าต้องการไหมก็ น่าจะตอบว่าไม่ต้องการนะครับเพราะว่าพระองค์ก็ไม่ได้เน้นวัตถุอยู่แล้วแต่ว่า เหมือนที่ตอนนี้จะมีกฎว่าอย่าสร้างอะไรใหญ่กว่าพุทธรูป ผมพูดได้เล่นว่า ก็เป็นกฎที่ดีนะไม่ต้องกังวล ก็ทุกวัดก็สร้างพุทธรูปองค์ใหญ่ๆ นะครับ 40,000 วัดก็ 40,000 องค์อู้นี่ทะเลพุทธรูปเลยนะฮะ หลายประเทศน่าจะมาเที่ยวเราเพราะประเด็นนี้เลยโอ้ พระพุทธรูปใหญ่จังเลยอะไรเงี้ยแต่ถามว่าเศรษฐกิจแบบนี้ด้วยระดมทุนขนาดนั้นเหมือนที่คุณเคนโดถามมันเหนื่อยนะครับพระที่สร้างท่านก็เหนื่อย ซึ่งบางทีเราก็ไม่เข้าใจนะในฐานะที่ผมเป็นพระเด็กๆไม่เคยเป็นพระเจ้าวาดไม่ได้คิดจะไปมีภาระอย่างนั้นเนี่ย สร้างทำไมเหมือนที่หลายคนสงสัยสร้างทำไมสร้างใหญ่ทำไมเป็นหนี้ทำไม ที่ผมเคยแซวว่าโอ้ญาติโยมเป็นหนี้หลักหมื่นหลักแสนหลักล้านอย่าไปหนักใจพระบางทีเป็นหนี้10 ล้านถ้าเรามาปรับกันใหม่ว่า เหมือนที่คุณเคนโดบอกอะไม่ต้องสร้างใหญ่ๆนะจำเป็นไหมก็ไม่จำเป็นนะ เหมือนบิ๊กเต่าท่านบอกแหละครับวัด 40,000 วัดเนี่ย พระ 300,000 กว่ารูปหารมาแล้วก็วัดละ7 รูป ผมเคยพูดไว้ก่อนบิ๊กเต่าครับว่าไม่ต้องสร้างวัดเพิ่มแล้วไม่ต้องสร้างโบสถ์สร้างศาลาอะไรเพิ่มเอาแค่วัดที่มีอยู่เนี่ย แล้วหาพระไปอยู่ดูแลดีๆสรุปตรงนี้ก็ไม่จำเป็นต้องสร้างอะไรใหญ่ๆไม่จำเป็นต้องสร้างอะไรที่ใช้งบเยอะ แต่ถ้าพระรูปไหนที่ท่านสร้างก็ให้รู้ว่า ถ้าเจตนาดีของท่านคือสร้างเพื่อที่จะท่านไม่อยู่แล้ว พระองค์ใหญ่องค์นี้ ศาลาใหญ่ศาลานี้เจดีย์ใหญ่เจดีย์นี้ก็จะดูแลวัดนั้นได้ดูแลชุมชนนั้นได้ บ้านกับวัดก็พึ่งพากันได้ท่านเจตนาไปอย่างนั้นก็เยอะ